ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเร่งรีบ การมีธรรมะเป็นเข็มทิศช่วยนำทางชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ บทความ 30 ธรรมะสอนใจ ธรรมะเตือนสติสั้นๆ คำสอนชีวิตดีๆ พูดให้คิด ที่ควรรู้ในปี 2568 นี้ ได้รวบรวมคำสอนอันทรงคุณค่าที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง เพื่อเติมพลังใจและเตือนสติให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงในทุกสถานการณ์ ไปดูกันได้เลยครับ 30 ธรรมะสอนใจ ธรรมะเตือนสติ สั้นๆ คำสอนชีวิตดีๆ พูดให้คิด 1. ความสำเร็จเริ่มต้นจากการยอมรับในจุดเริ่มต้นของตัวเอง คำนี้เหมาะสำหรับคนที่อาจรู้สึกว่าการเริ่มต้นไม่สมบูรณ์แบบ หรือมีความลังเล การยอมรับตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาไปข้างหน้า ช่วยให้มั่นใจในตัวเอง และเริ่มต้นด้วยใจที่มั่นคง 2. ใจที่ให้คือใจที่เติบโตได้เสมอ เหมาะกับคนที่ต้องการเติบโตทั้งในด้านจิตใจและความสัมพันธ์ การให้ไม่เพียงแต่ช่วยผู้อื่น แต่ยังเป็นการพัฒนาความคิดและความใจที่กว้างขวางด้วย 3. เส้นชัยไม่สำคัญเท่ากับการมีความสุขระหว่างทาง คำนี้เน้นให้คนไม่มุ่งหวังแต่ผลลัพธ์สุดท้าย แต่ให้สนุกและมีความสุขในทุกๆขั้นตอนการเดินทาง ช่วยให้มองชีวิตในแง่บวก 4. ชีวิตมีคุณค่าไม่ใช่เพราะความสมบูรณ์แบบ แต่เพราะความพยายาม เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ คำนี้เตือนให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองจากความพยายาม ไม่ใช่จากความสมบูรณ์แบบ 5. ฟังเสียงหัวใจตัวเองมากกว่าคำพูดของคนอื่น เหมาะกับผู้ที่รู้สึกสับสนในความคิดของตัวเอง คำนี้ช่วยกระตุ้นให้เชื่อมั่นในความรู้สึกและความคิดภายใน ไม่ต้องกลัวความคิดเห็นจากภายนอก 6. การให้โดยไม่หวังผล คือการรับความสุขที่แท้จริง คำสอนนี้เน้นให้เรามองเห็นคุณค่าของการให้ที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นคำสอนที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการพบความสุขจากการกระทำที่ไร้เงื่อนไข 7. ไม่มีความผิดพลาดใดไร้ค่า ถ้าเราเรียนรู้จากมัน คำนี้เหมาะสำหรับคนที่กลัวการทำผิดพลาด ช่วยเตือนใจว่าไม่มีอะไรสูญเสีย ถ้าเรารู้จักเรียนรู้และเติบโตจากความผิดพลาด 8. ความสุขไม่ได้อยู่ที่จุดหมาย แต่อยู่ในทุกก้าวที่เดิน คำสอนนี้ช่วยให้คนที่มุ่งแต่จะไปถึงจุดหมายรู้ว่า การเดินทางและการเรียนรู้ในทุกๆขั้นตอน คือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง 9. การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือรากฐานของการรักคนอื่น คำนี้เหมาะกับผู้ที่รู้สึกผิดเมื่อรักตัวเอง คำสอนนี้ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจว่า การรักตัวเองเป็นสิ่งที่จำเป็นในการรักคนอื่นได้อย่างแท้จริง 10. ความเรียบง่าย คือความงามที่ลึกซึ้งที่สุด เหมาะกับคนที่มองหาความสงบในชีวิต การยอมรับและรักในความเรียบง่าย จะช่วยให้จิตใจสงบและมองโลกในมุมที่สวยงาม 11. อุปสรรคเป็นเพียงครูที่มาทดสอบความกล้าของเรา คำนี้เหมาะสำหรับคนที่เผชิญกับอุปสรรคในชีวิต ช่วยให้เห็นว่าความท้าทายคือโอกาสในการเติบโตและพิสูจน์ความกล้าของตัวเอง 12. ความเมตตาคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้ตัวเอง คำนี้ช่วยเตือนให้คนที่ยุ่งอยู่กับชีวิตประจำวัน หยุดคิดถึงการให้ความเมตตาแก่ผู้อื่นและตัวเอง 13. ความฝันไม่มีวันไกลเกินเอื้อม หากเราก้าวทีละก้าวด้วยความมั่นคง เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าความฝันไกลเกินไป การมีความมั่นคงและความตั้งใจในทุกๆก้าว จะนำไปสู่การบรรลุฝันได้ในที่สุด 14. ทุกเช้าที่ลืมตา คือโอกาสใหม่ที่รอให้เราเริ่มต้น คำสอนนี้เหมาะกับคนที่รู้สึกท้อแท้ในชีวิต เพราะมันเตือนให้เรารู้ว่า แต่ละวันคือโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นใหม่ 15. ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่คือการเดินไปพร้อมรอยยิ้ม คำนี้ช่วยเตือนให้คนที่มุ่งมั่นกับผลลัพธ์รู้ว่า ความสำเร็จคือความสุขในทุกๆขั้นตอนการเดินทาง 16. ใจที่นิ่งคือคำตอบของทุกคำถาม คำนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังค้นหาคำตอบในชีวิต เพราะความสงบภายในจะช่วยให้เราเห็นหนทางที่ชัดเจนในทุกปัญหา 17. เมื่อเราปล่อยวาง ความทุกข์จะเบาบางเหมือนสายลม เหมาะกับคนที่กำลังต่อสู้กับความทุกข์ ช่วยให้เรารู้ว่า ความทุกข์จะผ่านไปและสิ่งดีๆ จะเข้ามาในที่สุด 18. อย่าให้ความโกรธในวันนี้ทำลายความสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้ คำนี้เตือนให้เรารู้ว่า โกรธในปัจจุบันอาจส่งผลกระทบในอนาคต เหมาะสำหรับคนที่ต้องการปรับตัวให้มีความใจเย็นขึ้น 19. ความเศร้าคือครูที่มาสอนให้เราเห็นคุณค่าความสุข คำนี้เหมาะกับคนที่กำลังเผชิญกับความเศร้า ช่วยให้เรารู้ว่า แม้ความเศร้าจะมา แต่มันก็ทำให้เราเข้าใจความสุขมากยิ่งขึ้น 20.
เมื่อเราไม่วิ่งไล่ตามความสุข ความสุขจะเดินเข้ามาหาเอง คำนี้เหมาะกับคนที่มักวิ่งตามความสุขที่อยู่ภายนอก คำสอนนี้เตือนให้เราเรียนรู้การยอมรับความสุขในปัจจุบัน 21 ความสำเร็จที่แท้จริง คือการรู้จักหยุดในเวลาที่เหมาะสม คำนี้เหมาะสำหรับคนที่มักจะเร่งรีบไปข้างหน้าโดยไม่รู้จักพักผ่อน การหยุดพักจะช่วยให้เรามีพลังในการเดินต่อไป 22 ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป รวมทั้งความทุกข์ คำนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่า ความทุกข์จะผ่านไป และสิ่งดีๆ จะเข้ามาในที่สุด 23 การเสียสละบางครั้งไม่ได้หมายถึงการสูญเสีย คำนี้เตือนให้เราเข้าใจว่า การเสียสละไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน 24 จงเรียนรู้ที่จะรักสิ่งที่มี แทนที่จะไล่ตามสิ่งที่ขาด คำนี้เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่างในชีวิต ช่วยเตือนให้เรารู้จักรักและเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี 25 ความหวังไม่ได้สร้างจากสิ่งภายนอก แต่มาจากพลังใจภายใน คำนี้เหมาะกับคนที่รู้สึกท้อแท้ ช่วยให้รู้ว่า ความหวังที่แท้จริงมาจากภายในตัวเราเอง 26 อย่าให้เสียงของโลกภายนอกดังเกินเสียงหัวใจตัวเอง ช่วยให้เราไม่หลงทางจากเสียงภายนอก แต่ฟังเสียงหัวใจตัวเองเพื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง 27 ทุกการล้มเหลวคือโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นใหม่ คำนี้เหมาะกับคนที่เจออุปสรรค คำนี้เตือนให้เราเห็นว่า ทุกความล้มเหลวคือการเรียนรู้ที่สำคัญในการก้าวไปข้างหน้า 28 คนที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ลุกขึ้นได้เสมอ คำนี้เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกท้อแท้จากการล้มเหลว ช่วยให้รู้ว่า ความแข็งแกร่งคือการลุกขึ้น และเรียนรู้จากความล้มเหลว 29 อย่าคิดว่าเวลามีมากจนลืมใช้ให้คุ้มค่า คำนี้ช่วยเตือนให้เราใช้เวลาให้คุ้มค่า คำสอนนี้เหมาะสำหรับคนที่มักจะใช้เวลาโดยไม่รู้คุณค่าของมัน 30 ทุกสิ่งล้วนชั่วคราว ใช้ชีวิตอย่างมีสติในปัจจุบัน คำนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่า ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ทั้งดีและร้าย ควรใช้ชีวิตให้เต็มที่ในปัจจุบัน การนำคำสอนธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จะช่วยเสริมสร้างจิตใจให้แข็งแกร่ง และทำให้เราเดินทางไปสู่ความสุขและความสำเร็จอย่างยั่งยืน หากคุณกำลังมองหาคำแนะนำหรือคำสอนชีวิตดีๆ อย่าลืมย้อนกลับมาทบทวน 30 ธรรมะสอนใจ และธรรมะเตือนสติ ที่สามารถช่วยเติมพลังและทบทวนความหมายของชีวิต